สวัสดีครับ World Chemical Center วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมีน้ำยาผลิตภัณฑ์มานำเสนออีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยา Speed Flocc นะครับ ทางร้านเราจะมีจำหน่ายที่2บรรจุด้วยกัน อันดับแรกนะครับจะเป็นไซส์ขนาด 1 ลิตรนะครับ ถัดมาจะเป็นขนาด 4 ลิตร นะครับผม อัตราการใช้เติมในสระ 10 ซีซี ต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ เปิดปั๊มวนจน ครบ 1 ชั่วโมง จากนั้นเราก็หยุดปั๊ม 6-8 ชั่วโมงเพื่อให้ตะกอนตก พอครบแล้วนะครับ เราก็มาดูดตะกอนทิ้ง นะครับ ง่ายมากเลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัท World Chemical Center นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 055303641 หรือจะติดต่อได้ที่ LINE แอดนะครับผม เดี๋ยวจะมี ข้างล่างให้ลูกค้า add ไลน์เข้ามาครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ